เบาๆมือ เวลาเราย้อมจริงๆนะคะเมื่อเรา ส่วนสีนี้ก็จะเป็นแดงนะคะเพื่อนๆผิดพลาดนะคะเวลาทำสีนะคะ อันนี้คือสีชมพูอ่อนนะคะ สีชมพูอ่อนค่ะ ย้อมทีละเยอะๆเลยนะคะ ผิดพลาดนะคะเวลาทำสีนะคะ อันนี้คือสีชมพูอ่อนนะคะ สีชมพูอ่อนค่ะ นะคะย้อมทีละปึกเลย ต้องการโทนสีที่หวานๆนะคะ ก็เลยทำสีโทนอ่อนนะคะอันนี้สีฟ้าอ่อนๆค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อ่านี่คือสีฟ้าค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือสีฟ้าอ่อนนะคะ ฟ้าอ่อนสวยๆหวานๆเลยค่ะเพื่อนๆสวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่แวะชมห้องของสมทรงมาตลอด วันนี้สมทรงเริ่มหวานมากๆค่ะวันนี้ ลองเทสสีแล้วก็โอเคเลยค่ะ สีชมพูอ่อนๆนะคะ อ่อนหวานมากๆ เราทำแค่หกเฉดนะคะ ที่เราย้อมสำเร็จแล้วนะคะ จะได้ดูเฉดสีว่ามันมีความแตกต่างกันนะคะในหกสีนะคะ หวานมากๆค่ะวันนี้ ลองเทสสีแล้วก็โอเคเลยค่ะ สีชมพูอ่อนๆนะคะ อ่อนหวานมากๆแล้วยังไม่เข้าตากรรมการเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวขอเทสอีกแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสีฟ้าอ่อนนะคะ ฟ้าอ่อนสวยๆหวานๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะถ้าย้อมหมดกลีบก็จะดูกระด้างนะคะเราก็จะทำสีแค่ริมขอบกลีบแค่นั้นเองนะคะเวลาเราจุ่มสีเราต้องจุ่มลงไปเบาๆนะคะต้องการสีหวานๆนะคะวันนี้ สมทรงขอเทสสีก่อนนะคะเพื่อนๆขอเทสสีก่อนว่าสีที่ทำมา ส่วนสีนี้ก็จะเป็นแดงนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้เราจะย้อมสีเขียวอ่อนเลยค่ะ สีเขียวอ่อนเราจะไม่ย้อมทั้งหมดนะคะ เราไว้ขาวบ้างเวลาเราเข้าดอกและดอกจะสวยงามค่ะ นี่คือสีเขียวอ่อนนะคะเพื่อนๆ ต้องการโทนสีที่หวานๆนะคะ ก็เลยทำสีโทนอ่อนนะคะอันนี้สีฟ้าอ่อนๆค่ะ สีนะคะเพื่อนๆเวลาเราย้อมสี ถ้าว่าเราเทสสีได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้วิธีย้อมทีละปึกแบบนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้เราจะย้อมสีชมพูอ่อนชมพู ค่ะ ทำงานนะคะ ก็เลยเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะสมทรงจะทำสีกลีบดอกไม้นะคะ สีพีชนะคะเพื่อนๆสีพีชหรือพลาดนะคะเวลาทำสีนะคะ อันนี้คือสีชมพูอ่อนนะคะ สีชมพูอ่อนค่ะ เราจะย้อมเจ็ดหกสีค่ะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีโอรสนะคะ สีโอรส อันนี้ก็จะเป็นสีโอรสนะคะ สีโอรสต้องการโทนสีที่หวานๆนะคะ ก็เลยทำสีโทนอ่อนนะคะอันนี้สีฟ้าอ่อนๆค่ะ ส่วนสีนี้ก็จะเป็นแดงนะคะเพื่อนๆ เป็นแดงอมส้มนะคะ ก็จะไม่แดงจี๊ดจ๊าดสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่ดูดูแลนะคะเพื่อนๆเวลาเราย้อมสี ถ้าว่าเราเทสสีได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้วิธีย้อมทีละปึกแบบนี้ล่ะค่ะ เวลาเราย้อมจริงๆนะคะเมื่อหรือบ้านเราก็เรียกสีโอรสนะคะ อ่อนเราจะไม่ย้อมทั้งหมดนะคะ เราไว้ขาวบ้างเวลาเราเข้าดอกและดอกจะสวยงามค่ะ นี่คือสีเขียวอ่อนนะคะเพื่อนๆ ที่เข้ารับชมห้องของสมทรงตลอดเวลาก็สนับสนุนกันต่อไปนะคะสมทรงจะได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นความรู้เล็กอ่อนเราจะไม่ย้อมทั้งหมดนะคะ เราไว้ขาวบ้างเวลาเราเข้าดอกและดอกจะสวยงามค่ะ นี่คือสีเขียวอ่อนนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆได้ครบหกสีหกเฉดแล้วนะคะ เดี๋ยวสมทรงจะ ให้เพื่อนๆดู นะคะเพื่อนๆได้ครบหกสีหกเฉดแล้วนะคะ เดี๋ยวสมทรงจะ ให้เพื่อนๆดู เราเทสสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราย้อมจริงๆเราก็ จะย้อมทีละปึกเยอะๆอย่างนี้เลยค่ะ หวานมากๆค่ะวันนี้ ลองเทสสีแล้วก็โอเคเลยค่ะ สีชมพูอ่อนๆนะคะ อ่อนหวานมากๆ นี่คือสีฟ้าค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือสีฟ้าอ่อนนะคะ ฟ้าอ่อนสวยๆหวานๆเลยค่ะเพื่อนๆหรือบ้านเราก็เรียกสีโอรสนะคะ เราเทสสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเราย้อมจริงๆเราก็ จะย้อมทีละปึกเยอะๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราย้อมเราย้อมไม่หมดกลีบนะคะย้อมแต่ริมขอบกลีบมันนะคะเพราะว่าดอกไม้ต้องการสีที่อ่อนหวาน ก็คือนำสีชมพูนะคะมาผสมกับสีเหลืองเล็กน้อย ก็จะออกเป็นสีลูกพีชนะคะคล้ายๆลูกพีชนะคะ เราจะย้อมเฉดหกสีค่ะวันนี้ เราจะย้อมเฉดหกสีค่ะวันนี้ สีส้ม ครบหกสีเลยนะคะวันนี้ แต่สีม่วง ไม่เป็นที่นิยมก็เลยไม่ทำนะคะต้องการโทนสีที่หวานๆนะคะ ก็เลยทำสีโทนอ่อนนะคะอันนี้สีฟ้าอ่อนๆค่ะ นะคะถ้าย้อมหมดกลีบก็จะดูกระด้างนะคะเราก็จะทำสีแค่ริมขอบกลีบแค่นั้นเองนะคะเวลาเราจุ่มสีเราต้องจุ่มลงไปเบาๆนะคะ แล้วยังไม่เข้าตากรรมการเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวขอเทสอีกแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้วยังไม่เข้าตากรรมการเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวขอเทสอีกแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้เราจะย้อมสีเขียวอ่อนเลยค่ะ สีเขียว อันนี้คือสีฟ้าอ่อนนะคะ ฟ้าอ่อนสวยๆหวานๆเลยค่ะเพื่อนๆ